สบายดีพี่น้องสุขุสุขคนจ้า โอ้นสิมาเฮ็ดอันก้อยอันกุ้งก้อยกุ้งเต้นกับอันก้อยอันนี้ก้อยไข่หมดเลยพี่น้อง สิมาเฮ็ดก้อยทั้งสองก้อยเลยนี่ สิเอามาล้างซะก่อน ซื้อไข่หมดมื้อเช้านี่ เพิ่งได้ที่อันตอนโอนรีวิวค่ะ บ่ได้กินเฮิงแล้วไข่หมด ซื้อมาก้อยซะดอก
วันนี้วะ
บัดนี้เราก็มาล้างอันกุ้งเต้นต่อพี่น้อง สดๆเลยได้นี่พี่น้อง
ดีวันนี้เลยวะ นก ถ่ายที่ไปไหม ถ่ายรวมเลยเนี่ย รวมมิตรนะ
สาวนุกก็ให้ทำการล้างผักต่อพี่น้อง ก็สิมีผักเสริมหมักแตงผักหนอกเนาะที่ล้างเฮากินกับแหน่แล้วก็ใส่ตอนก้อยแหน่ ผักสลัดเฮาก็งามๆพี่น้อง มัดเดียวนี่
นี่พี่น้อง งามบ่ใบงามๆมัดเดียวกำละพันกีบพี่น้องเงินลาว
ก็ได้หมองล่างถ้วยทางผีเด้อพี่น้องเด้อได้มุมนี่มุมล่างถ้วยพอดีอันอ่างอันนี้บังแสงแดดพอดีเลย เราก็ได้ล่างได้สบายเลย ยามมื้อเช้า ย้ายมามุมนี่ไข่แหน่มันจังบ่อนบ่หกทางนี้
มาเฮาเด้อ
แห้งแล้วทางนี้เพราะว่าเราได้ใส่อันนั้น ได้ใส่อันดินถมดินไว้ มันก็บ่เป็นขี้ตมแล้วก็บ่มีแมงวันตอม ส่วนทางนั้นก็นั่งเล่นยามมื้อแลง ห่มหมดมื้อ จักหน่อยนี่ก็แดดไหลไปไหลไปก็ห่มแหละ บ่แพนเฮ็ดหยังนี่
ย่างกุ้งมังกร
เว้าแท้อย่างกุ้งมังกรใช้เบิ่งดูกุ้งมังกรเจ้า
รับรองว่าอร่อยแน่นอนเลยพี่น้อง
อืม พูด <laughs> กุ้งมังกรพี่น้อง
พี่น้องหลายตัว
คือบ่ใส่ไฟเลยคือเห็นนั่น
โอ้ได้ ย่างให้มันในนี่ก่อน
เผาหนังเลยพี่น้องเอาไว้อันใส่อันแกงขี้เหล็กผักขี้เหล็ก
เนื้อกุ้งมันจึงได้กรอบ
โอ้ ได้โอกาสรีวิวเตาไปเลยคักเลยนะไผก็อยากอยู่ในเตานี่
สั่งได้เด้อพี่น้อง
เตาแก๊ส เตาถ่านได้นี่ได้ เตาถ่านจ้า
ราคาเป็นกัน
เออเห็นนั่น เอฟ ซี แม่นมาว่าอัน ทางลาวนี่บ่มีแก๊สกันบ่คือพากันใส่แต่ถ่าน ทางลาวถ่านมันถือเด้อพี่น้องถ้าแม่นว่าค่าใช้แก๊สเนี่ยมันสิ แพงกว่าแล้วก็มันสิเปลืองเงินกว่าใช้ถ่าน
เติมอีกเนาะ
เออเติมแก๊สผัดแพงบัดนี้
เพลงอะไร
แพงกว่าถ่านตั้งบักหลาย ที่จริงก็อยากใส่อยู่หั่นแหละเตาแก๊สเนาะเนี่ยมันสะดวกสบายเลยก็บ่เปื้อนบ่หยังอีก อันนี้เฮาก็ดูเสร็จเอาแล้วพี่น้องทำความสะอาดเฮ็ดแล้วแล้วก็เสร็จเฮ็ดแล้วแล้วก็เสร็จมันก็สะอาด เฮาก็ยังได้เอาดินมาถมอีกอยู่พี่น้องมันยังกองบักใหญ่อยู่เสียมาถม ใส่ทางหลังพี่แหละบัดยามนะมันก็ยังบ่เป็นหนองยามหน้าฝน คักบ่หมองล่างพักอยู่นี่
โอ้ยคักสวัสดิ์เสมอพี่น้องเลย
คักแล้วมันก็เป็น
ผมอีก
หมองซอกหลีกเนาะน้ำกระเทผมก็ไหลไปทางพุ่นแหละพี่น้อง
ไปเลย
เห็ดบ่อแพนเห็ดคลองไหลไปพุ่น ไหลก็ออกไปพุ่นทางทุ่งนาพุ่นแหละพุ่นทางพุ่นแหละ แม้ว่าทางนั้นยังบ่มีคนมาอยู่มาเซาเลยพี่น้องมันก็เฮาก็เลยปล่อยไปได้ เบิ่งทรงก็ยังอีกหลายปีอยู่ดอกจนนางลุงเป็นสาวพุ่นละ คันแม่นว่ามีคนมาอันคือว่าคันดินเขามีคนมาอยู่มายังกะ เฮาก็ต้องปิดแล้วก็เฮ็ดคลองไหลออกทางหน้าเฮือน แต่นี่สิเฮ็ดคลองไหลไปนี่ก่อนเด้อเห็นพี่น้องว่าเบาอันกะหน้าบ่เฮ็ดคลองน้ำบ่เฮาก็เฮ็ดอันให้มันไหลไปนี่ชั่วคราว ก็ได้นะพี่น้องเพราะว่าแถวนี้มันก็ มองสุดก็คือเฮือนอ้นผู้เดียว ทางนี้เนาะ
อืม
เฮาบ่ได้ยังบ่ได้ผ่านมองเฮือนไผก็บ่ทันมาอยู่ เป็นอะไรทางของเคยกุ้งมังกรเจ้านะ
เริ่มแดงแล้ว
ห่านว่าแล้วป้าบอกว่าเอาออกกันนะเอาใส่ไผ่นั่นนี่โลดเผาหนังนะ
เริ่มเหลืองแล้ว รับรองว่าอร่อยแน่นอนเลยพี่น้อง
บ่แม่นเริ่มดำบ่ <laughs> มาทีนี้ก็สิมาเตรียมก้อยพี่น้องจ้า สิก้อยกุ้งก่อน เมนูก้อยทั้งสองเลย ผงนัว บ่ใส่เลยกับบ่นัวซ้ำ ใส่หลายนัวหลายใส่น้อยนัวน้อย คน ข้าวคั่ว
ก้อยกุ้งน้ำไข่มดแดงน้ำหมู
หืม
ก้อยกุ้งน้ำไข่มดแดงน้ำหมู
อืม เออแม่นแล้วก้อยกุ้งแน่ก้อยไข่หมดแน่ โจะซะก่อน เดี๋ยวจะเค็มไม่รู้เรื่อง น้ำมะนาวบีบใส่น้ำลายเริ่มไหลกินหอมยวนยี่พี่น้องนี่แหละกุ้งมังกรเฮา กุ้งมังกรบ้านนอกเฮา กุ้งมังกรคนลาว แพนแพนมาซีมแพน เป็นไดเป็นไดบ้านเต้นดองดองค่ากันตามเลย ผักหอมผึกใส่ จบใส่ตัว
เย้
อืม
แป๊บนึงครับ
น้ำปลาก่อนพี่น้อง
อืมได้แล้ว
จงไว้อันใส่ หอมหอมบัวอยู่ เยอะอันนี้
แล้วพี่น้องก้อยกุ้ง แล้วมาก้อยไข่หมดต่อ ก้อยไข่มดต่อจ้าไข่มดแดง เมนูก้อยเต็มที่ไปเลย
เดี๋ยว
อีกเดียวพอยันเค็มมัน ง่ายๆ โอ้ยพอกินเด้อพี่น้องเด้อผักหลายๆหนึ่งนี่ แปดสิบบาท ชิมก่อน จักหน่อยก่อน จางจางไปจางมาสิเค็มจ้ะเลยเนาะ ได้เราบอกเขาเสริมรวม รวม เป็นอันแล้ว มาบัดนี้ มากินข้าวพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้อง ทั้งสองเมนู สาวนุกก็กำลังจัดผักจัดหมี่พี่น้อง มีผักหนอกผักสลัด
จัดแจงช่วยกันจ้ะพี่น้องจะได้กินไวๆช่วยกันเฮ็ด
มะเขือดิบเลย มันจะกัดอีก เพชรเธอได้เห็นว่าเหี่ยวๆนะ ใส่แกงแห้ง
ก่อน ป้าพี่น้องเอาพักกินกระทะ มันจะเอาอีกเนาะ
ใส่ลูกห้องขาวลูก จงบ่ได้ยื้อกันยาวยื้อยาก
เออ ปาดไปทางน้ำเออเนาะ ใบบัวปก
พอแห้งกันยังไปเอาผักกระเดาอีกเนาะ
มาแล้ว
มาแล้วบอก
เดี๋ยวค่ะ ได้บ่บ่แพน
โอ้ บ่าวแพนยังไปหักเอาผักกระเดามากินกับก้อยกุ้ง
น้อง
เนี่ยผักกระเดา
ผมอำลำเอา
อ้าตัวเอาหลายแถวน้องเคย ให้สนุกออกสนุก <laughs> ลวกผักกระเดาพี่น้อง
เรียกว่าซาวนัว ลวกผักกระเดากินนำจ้ะพี่น้อง
กระเดาบ่าวแพนเก็บมาเมื่อกี้นี่ล่ะ
กระเดา
ได้แล้วนุก
ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องยกแล้ว ยกแล้ว
คนดินอยู่ทางนั้นพี่น้อง วันนี้ก็สิได้อันเอิ้นกันมากินข้าวกินน้ำก่อนลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้าขอบคุณทุกไลค์ทุกเมนทุกคนที่เข้ามารับชมช่องลุงนภาพ่อช่วยเลี้ยงเด้อจ้า นุกนุก
ลาไปก่อนจ้ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวแพนสาวนกไข่ในเด้อจ้าบ่าวแพนคนขยันในที่พ่อแอร์เลยจ้ะพี่น้องลาไปก่อนจ้ะบ๊ายบาย